ไปแล้วพูดเรื่องหนังสือต่อนะหนังสือชื่อเอ่อออดิซีเนี่ยนะตอนกลับมาพอชอบที่สุดเลยคือตอนอ่านอยู่อะเอ่อติเซสตอนกลับมาเพราะออดิซซสเป็นคิงของเมืองอัสการนะตอนกลับมารู้แ่บมีริเบรเลียนเดี๋ะมีริเบรเลียนของบทชาติรับใช้ตัวเองเนี่ยริเบรเลียนคิดว่าเจ้าออดิซซสเนี่ยตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขายภรรยาของโอดีเซียสชื่อเฟเนโรเป้ขายภรรยาขายลูกโดยทำกบฏททำให้เจ้าเนี่ยโอดีเซสตอนล่องเรือกลับมาถูกกันแล้งโดย,เ,ยเทพทั้งหลายเขาก็มีมีตามกรีสะนะก็คือเป็นมีเทพนู่นเทพนี่กันแกล้งเทพแห่ง พื้นดินเทพแผงลมเทพเทพแผงกร,กระแสน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่กลับมาปุ๊บเห็นว่าพวกทาสเนี่ยก่อกระบฏแต่ก็ปลอมตัวเพราะคนหนึ่งจำไม่ได้แกผ่านด่านต่างๆเพื่อที่จะชิงภรรยาเปเนโลเป้คืนลัสุดท้ายก็ยิงทาสตายหมดต้องไปอ่านดูต้องไปอ่านดู โอเคนะยี่แบงขนาดไกด์ยังหนีไปแล้วตอนนี้บอสก็จะขอหนีด้วยอา้าว<ช>นึกนะว่าจะมีนึกว่าจะไปซื้อของรางวัลมาแจกอะไรนี้อะไรนะนึกว่าจะมีแจกของรางวัลแล้วก็อยู่ศาสตร์รอถึงช่วงท้ายของการแจกของรางวัลจะเอารางวัลอะไรล่ะ <laughs> อา้าวเดี๋ยวไหนๆก็ กับไทยประมาณเดือนหนึ่งแล้วประมาณนั้นนะเดี๋ยวจะเอาของไปแจกที่กรีสมีอะไรน่าแจกเอ่ออะไรดีเอาช็อกโกแลตไหมช็อกโกแลตไม่น่าจะพอไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอดแต่ช็อกโกแลตที่นี่มีช็อกโกแลตเลียวไนดัสอร่อยมากก้อนหินไม่ได้ก้อนหินไม่ได้พูดจริงพูดเล่นผมไม่เอาไปเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวไปหาก่อน ไปหาก่อนนะแล้วแจกไลฟ์หน้าไลฟ์หน้าเดี๋ยวจะเอาไปแจกี่บังอยากได้อะไรี่บังอยากซื้ออะไรที่นี่แล้วแต่เลยโอเคได้ไดสายฟ้าของซูสอยาอะางอยากได้ขออะไรให้มันเป็นไปได้หน่อยครับอยาก สายถ้าบอลได้สายฟ้าของซูเบอรไม่แจกอ่ะโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับโอเคจ้ะสวัสดีทุกคนนะครับโอ๊ยอนะไรนี่